สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะฮะรถยนต์รุ่นใหม่ นี่มาดูกันฮะ Backdrop All New CRV ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นมีการเปิดตัว All New Honda CR-V 2017 นะฮะ เป็นเจเนอเรชั่นที่ 5 ของ CRV นะครับ ขอแย้มหน่อยแล้วกันว่าได้เครื่องยนต์บล็อกใหม่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ Honda เพิ่งเอามาลงประเทศไทยครั้งแรกเลยนะฮะ แล้วก็มีการปรับปรุงโฉมทั้งภายนอกภายใน เดี๋ยวตามไปดูในงานนะครับว่า CRV 2017 จะสักแค่ไหน ตามมาเลยฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ All New Honda CR-V 2017 นะฮะ อยู่ภายหน้ามาเริ่มต้นขอดูดีไซน์ก่อนเลยกระจังหน้าเป็นลายโครเมียมเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าดีไซน์แบบนี้เป็นดีไซน์ language ของ Honda นะเขาเรียกว่า Soul Wing เพราะนั้นก็จะคล้ายรูปปีกนี่แทบทุกรุ่นสังเกตได้กระจังหน้าโครเมียมจะเป็นแบบนี้ นี่เรามาเป็นชั้นนี่ก็จะเป็นสีดำ glossy 2ชั้นนะครับ นะลงมาต่อมาชุดกันชน ชุดกันชนเนี่ยก็เป็น damper แบบชุดกันชน 2 ชั้น เอาข้างล่างจะเป็นสีดำด้านแบบสไตล์ crossover ฮะ แล้วก็มีรังผึ้งชุดไฟตัดหมอกก็เป็น LED 5 หลอดนี่ล้อมกรอบด้วยโครเมียม ชุดไฟบนนี่ก็เป็นชุดเขาเรียกว่า Full Advanced LED โอเค นี่คือดีไซน์ด้านหน้าหลักๆ ครับ ด้านข้างของ All New CR-V 2017 นะฮะเริ่มต้นเลยล้อแม็ก ล้อแม็กเนี่ยเป็นลาย two-tone แล้วก็ดีไซน์ทรงใบพัดนะครับ ล้อหน้านี่มีดิสเบรกมีอะไรครบ กระจกมองข้างนี่ฮะมีไฟ LED และนี่ก็คือตัวเลน Honda Lane Watch ที่ไว้จับภาพด้านข้างนะฮะ ใช้กับฟีเจอร์ของรถยนต์ มองดีไซน์รวมๆมีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะฮะตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าจนถึงซุ้มล้อหลัง ตอนนี้เราก็อยู่ด้านท้ายของ CRV 2017 นะฮะ มามองดีไซน์โดยรวมก่อน เมื่อกี้นี้ตัวกัน part กันชนเนี่ยเห็นไหมฮะว่ามีดีไซน์เนี่ยลื่นไหลมาตั้งแต่ด้านหน้าแล้ว ก็จะมีแบบว่าเป็นสีดำด้านเป็นแบบว่าคล้ายๆทรงสไตล์ crossover นั่นเองฮะ นี่แล้วก็มีลิ้นเป็นสีเทา นี่ชุดไฟท้ายเป็น Full LED นะครับ แล้วก็มีดีไซน์ language เขาเรียกว่า C shape นี่ตรงนี้จะเป็นไฟเบรกตัว C แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไฟ LED แล้วก็ไฟถอยเป็น LED ด้วย แล้วก็นี่เสาอากาศ Fin Shark CRV 2017 เนี่ยฮะทุกรุ่นแล้วให้ประตูไฟฟ้าดูกันฮะประตูไฟฟ้าก็กดเปิดง่ายๆปุ๊บ ก็มีร้องปี๊บก่อน แล้วก็เปิด มี Jam Protect ระบบกันหนีบนั่นเองเดี๋ยวลองให้ดู นี่เอาตัวขนาดนี้เลยนะเนี่ย เอ้ยอย่าทำผมเนี่ย เห็นไหม กันหนีบก็จะแบบว่า auto ดีดขึ้นไปให้ Hand Free Power Tailgate นะฮะ พกกุญแจไว้ระยะประมาณ 1 เมตร เตะ ร้องละเปิดแล้วก็ค่อยเปิดเท่าที่เคยทดสอบนะครับ เตะแล้วต้องรีบชักออก เหมือนเซ็นเซอร์จะแจ้งไว้ว่าสมมติถ้าคุณเตะช้าไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบว่า ระบบเหมือนว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ฉะนั้นจะไม่เปิดให้ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในของห้องโดยสาร ขอพูดรวมๆก่อนเลยนะครับ ก็การตกแต่งนะฮะ สังเกตได้เลยจะเห็นว่าเป็นลายไม้ แต่ลายไม้ที่เห็นเนี่ยครับเป็นวัสดุเทียมนะฮะ มีการเย็บหนังบุนุ่ม นี่ที่คอนโซลหน้า นี่ที่วางแขนทั้งสองฝั่งนะฮะ เอาง่ายตรงไหนที่สัมผัสก็จะบุนุ่มไว้ให้เราก็รู้สึกว่าสบายดี โทนห้องโดยสารข้างล่างนี่จะเป็นสีเทาๆดำๆนะฮะ ข้างบนก็จะเป็นสีครีม ก็ให้รู้สึกว่ามันกว้างอ่ะตามมาดูที่พวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยก่อนเลย พวงมาลัยนี้ก็หนังสัมผัสนุ่มดีนะฮะ ค่อนข้างเนียน มีระบบสัมผัส มีระบบปุ่มที่พวงมาลัยเพียบ สามารถเพิ่มลดเสียงที่ตรงนี้ได้นะฮะ ควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้ อันนี้ก็เป็น cruise control ก็ในพวงมาลัย multifunction มาดูที่ชุดเรือนไมล์นี่ชุดเรือนไมล์เป็นดิจิตอล นี่เป็นจอ TFT นะฮะตรงกลาง ด้านซ้ายก็เป็นแบบว่าผสมความอนาล็อกกับดิจิตอล ตัว C ตัว H มีล็อกแถบไว้เป็นแบบอนาล็อกเหมือนเดิม ถือว่าดีไซน์ค่อนข้าง modern และลงตัวก็นี่มาดูที่กลางคอนโซลจอ infotainment 7 นิ้วครับ นี่ 7 นิ้ว นี่เปิด Honda Lane Watch อยู่นะฮะ สังเกตตัวนี้รองรับระบบ Apple CarPlay ด้วย นี่ Air Dual Zone นี่เลื่อนลงมา สังเกตนะฮะ ไม่เห็นคันเกียร์ นี่คันเกียร์ครับอยู่นี่ นี่เป็นคันเกียร์แบบใหม่นะฮะสำหรับเครื่องดีเซลก็จะเป็นเกียร์ 9 speed มีกดปุ่ม P ซึ่งปุ่ม Park ปุ่ม R ปุ่ม N แล้วก็นี่คือขับเคลื่อนนะครับ ปุ่ม D โหมดกับ S โหมดก็คือถ้ากด D 1ทีก็จะอยู่แบบวิ่งปกติ ถ้า S ก็คือ Sport Mode ก็จะเลี้ยงรอบเครื่องยนต์เพิ่มขึ้นคำถามผมเคยทดสอบมาแล้ว นิดหนึ่งสมมุติมันเป็นคันเกียร์อย่างนี้ครับ ถ้าเกิดมีการกดโดนปุ่ม P กดปุ่ม R ปุ่ม N จะเกิดอะไรขึ้นระหว่างขับอยู่ รถยนต์จะเข้าเกียร์ว่างให้ครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในของ CRV 2017 นะฮะ อยู่เบาะแถว 2 อ่ะ ดูโดยรวมห้องโดยสารก่อน Headroom เหลือประมาณคืบหนึ่งผมสูง 177 นะ เหลือประมาณคืบหนึ่งถือว่าเหลือๆ นี่พื้นที่เหนือเข่าของผมครับ นี่ปกติเลยคือนั่งปกติแบบธรรมดาผ่อนคลาย ก็ยังมีที่เหลือประมาณนึง ตกแต่งโดยรวมเหมือนด้านหน้านะฮะ ถามว่าเบาะแถว 2นั่งสบายไหม สบาย เหลือเฟือฮะ ดู headroom ในการนั่ง คือตัวเบาะเนี่ยสามารถเอนได้ด้วยนะฮะเนี่ยมันเอนสุดอยู่ตอนนี้มันจะประมาณเอนออกไปจากปกติอีกสัก 15 องศาเดี๋ยวลองดูถ้าเราเป็นปกติแล้วมันจะตั้งฉากสักแค่ไหนนะอันนี้ดูมันจะดังกึ๊บนี่มันฉากถึงขนาดนี้ เพราะนั้นแต่เราจะเลือกเอนได้นี่เอนได้สบายๆอยู่ประมาณนี้อ่ะลองดูอยู่นี้ก็ล็อกไว้ แล้วเดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปดูเบาะแถว 3 ของ CRV นะฮะเพราะว่าเป็นรถ7ที่นั่งแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันว่านั่งได้จริงหรือเปล่าโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเบาะแถว 3 ของ CRV 2017 นะนี่ headroom คือบอกตรงๆว่ามันประมาณเกือบๆชนหัวนะฮะแล้วก็นี่คือนั่งแบบพยายามชันเข่าเต็มที่เดี๋ยวเราจะลองนั่งผ่อนๆดูมืออ่ะเปิดให้ดูหน่อยเบาะแถว3นี่ผมยังเรียกว่าประมาณพอว่านั่งได้แต่ถามว่าผมรู้สึกไงตอนนี้ที่ระหว่างนั่งอยู่ผมว่ามันค่อนข้างอึดอัดสำหรับคนที่มีความสูงประมาณ177นะฮะตรงๆเลยจริงชนหัวชนเนี่ยฮะอย่างที่เห็นแล้วก็ถ้านั่งผ่อนๆหน่อยก็จะแบบว่าเข่าชนนิดนึงก็แต่พอนั่งได้พอโดยสารได้แต่ถ้าระยะไกลผมไม่แนะนำนี่คือการแบบว่าเอนเบาะนะถ้าไม่เอนเบาะนี่ดูองศานี่เอนได้อีกนิดนึงซึ่งตอนนี้ผมเอนสุดอยู่ อึ๊บนี่มันจะได้ลงอีกนิดนึง สรุปแถว3ของ CR-V นั่งได้นะฮะแต่ว่าถ้าคนมีความสูงประมาณเกิน175ไม่แนะนำครับในการเดินทางไกล เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการพับเบาะของ CR-V 2017 นะฮะ อ่ะทำให้ดูสามารถพับได้เรียบนี่ดึง วาง อึ๊บดึงวาง นี่เรียบแล้ว1แถวเดี๋ยวไปดูแถว2นี่ก็จะเรียบแล้วความจริงเนี่ยมันจะเป็นแผ่นนี่ฮะเขาเรียกว่าแผ่น2ชั้นแผ่นเนี้ยมันจะวางความจริงมันจะวางแล้วมันจะล็อกตรงนี้มันจะล็อกตรงนี้มันจะเป็นเรียบเรียบหมดเลย มันจะเรียบหมดเลยแล้วตรงเนี้ยเหมือนเป็นที่ช่องข้างล่างเล็กๆตอนนั้นถามข้อมูลไปว่าไอ้แผ่นนี้รับน้ำหนักได้สักเท่าไหร่ประมาณสัก100 โลนะฮะก็ถ้าอยากได้พื้นที่เพิ่มอะไรอีกยกแถว2ตลบขึ้นไปได้อีก ครับและหลังจากที่เราชมภายนอกภายในของ All New Honda CR-V 2017 ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวขอสรุปสั้นๆให้ฟังอีกทีนึงนะครับ All New Honda CR-V เนี่ยครับก็มี2ขุมพลังให้เลือกนะครับอันแรกก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรเทอร์โบ iDTEC 4 สูบแล้วก็เป็นเทอร์โบระบบ2 stage นะฮะให้กำลังสูงสุดที่160แรงม้า 4,000 รอบต่อนาทีนะฮะแรงบิดสูงสุดที่350 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบต่อนาทีส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 9 speed Shift on wire คือไม่มีคันเกียร์นั่นเองหรือที่เราดูกันไปนะฮะเคลมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ดีที่สุดนะฮะในรุ่นขับ 2 ก็คือ 18.9 กิโลเมตรต่อลิตร อีกรุ่นหนึ่งก็คือเครื่องยนต์เบนซินจากรุ่นเดิมนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรนะฮะให้กำลังสูงสุดที่ 173 แรงม้าที่ 6,200 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ 224 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาทีก็ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT แล้วก็รองรับน้ำมัน E85 ออปชันที่เด่นที่สุดก็ Hand Free Power Tailgate ก็ราคานะฮะในรุ่นเริ่มต้น 2.4e นะครับ 1,399,000 บาท แล้วก็ขึ้นมานะฮะเป็นรุ่นเบนซินเหมือนเดิมนะครับ 2.4 EL 4 Wheel Drive 1,549,000 บาท รุ่นขยับขึ้นมาอีกนะฮะเป็นได้เครื่องดีเซลนะครับ ชื่อรหัสรุ่นย่อย DTE นะฮะได้ราคา 1,549,000 บาท และสุดท้ายรุ่นท็อปเลยนะครับ DTEL 4 Wheel Drive ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,699,000 บาทครับ แล้วก็ All New Honda CR-V 2017 เนี่ยฮะ มีสีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะฮะ และสีด้านหลังผมเนี่ยเป็นสีสื่อสารหลักนะครับ ชื่อสี Green Dark Olive ออกเป็นสีเขียวนะฮะ จากนั้นก็มีให้เลือกอีก 4 สีนะฮะ ก็มีสีขาว Orchid มีสีดำคริสตัล สีเทา Modern Steel สีเงิน Luna ทั้งหมดเป็น 5 สี
ครับหลังจากที่เราทราบราคาของ All New Honda CR-V 2017 ไปแล้วนะครับ เราก็ขอยกรุ่นรถยนต์เปรียบเทียบดังนี้นะครับ Nissan X-Trail ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,239,000 บาท ถึง 1,603,000 บาท ก็มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ธรรมดาแล้วก็เครื่องยนต์ไฮบริดด้วยนะครับ ก็มีทั้งเบาะ 2 แถวแล้วก็เบาะ 3 แถว ต่อมา Mazda CX-5 ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,220,000 บาท ถึง 1,690,000 บาท CX-5 นี่ก็มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเครื่องยนต์เบนซินเช่นกันนะครับ ต่อมา Chevrolet Captiva ก็มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,249,000 บาท จนไปถึง 1,734,000 บาทครับ Subaru Forester ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,398,000 บาท ถึง 1,538,000 บาทครับ รุ่นต่อมา MG GS ก็จะแตกต่างคนอื่นเขาหน่อยนะครับ เพราะมีเครื่อง 1.5 เทอร์โบแล้วก็ 2.0 เทอร์โบเป็นเครื่องเบนซินนะครับ ซึ่งราคาจำหน่ายก็เริ่มต้นที่ 890,000 บาท ถึง 1,310,000 บาทครับ Hyundai Tucson มีรุ่นย่อยเดียวเลยนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,690,000 บาท Kia Sorento ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,694,000 บาทครับ จากที่เราแนะนำรุ่นรถยนต์รุ่นใกล้เคียง ต้องบอกเลยว่ารถประเภท SUV ในตลาดของไทยเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็น guideline สำหรับคนที่ต้องการหารถอเนกประสงค์ไว้ใช้งานนะครับ แต่ละรุ่นก็มีดีไซน์และบุคลิกของรถแตกต่างกันไปนะฮะ ถ้าชอบรุ่นไหนก็อย่าลืมไปลองทดสอบดูก่อนนะครับ สุดท้ายก็ฝากไว้หน่อยว่า ถ้าจะเลือกรถรุ่นไหนก็เลือกให้ถูกจริตเรามากที่สุดได้เลยครับ
สามารถเข้าไปอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับรถเต็มๆได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ คราวหน้าเราจะพาไปชมรถยนต์รุ่นไหนรอติดตามชมกันได้ ที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ